The Shock Story สนับสนุนโดย Full Moon Drug เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เติมความเข้มให้กับชีวิต
สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ The Shock Story ค่ำคืนนี้ผมได้หยิบยกอีเมลมาสองฉบับ เป็นประสบการณ์หลอนสั้นๆของทั้งสองท่าน เรื่องแรก โรงพยาบาลหลอน ส่งมาจากคุณสกาวดาว สวัสดีพี่ๆทีมงานทุกคน วันนี้จะมาเล่าเรื่องที่คุณแม่เจอ ปกติ คุณแม่จะเจอเรื่องอะไรแบบนี้อยู่บ่อยๆ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดตอนช่วงหนูไม่สบาย ต้องไปนอนที่โรงพยาบาล แล้วแม่ก็ไปเฝ้า ต้องบอกก่อนเลยว่า หนูนอนเตียงสุดท้าย ซ้ายมือจะมีหน้าต่าง ถัดไปจะเป็นประตู คุณหมอบอกให้แม่กลับบ้านได้แล้ว แม่ก็เดินออกจากซอยโรงพยาบาล โทรศัพท์ไปที่ศูนย์รถแท็กซี่ แต่ว่าไม่มีรถผ่านมาสักคันเดียว แม่ก็เลยเดินกลับมาเฝ้าหนู เวลาตอนนั้นประมาณสักเที่ยงคืนกว่าๆ แม่ก็มานั่งคุยกับหนูว่าเป็นยังไงบ้าง อาการดีขึ้นไหม ทั้งสองคนก็คุยกันไปได้พักหนึ่ง หนูก็เริ่มจะง่วงนอน แม่กับหนูจึงนอนหลับ หนูนั้นหลับไปก่อนแล้ว แต่ว่าแม่ยังไม่ทันหลับดี แม่มาเล่าให้ฟังตอนหลังว่า แม่ได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังตีระนาดปี่พาทย์ ซึ่งเวลาตอนที่ได้ยินนั้นตีสามเข้าไปแล้ว แม่รู้สึกปวดฉี่ ก็เลยต้องจำใจลุกขึ้นมาเดินไปเข้าห้องน้ำ แล้วแม่ก็กลับมานอนที่เดิม แม่หลับไปได้พักเดียว ก็ได้ยินเสียงดัง แอด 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 เหมือนกับมีคนกำลังไต่ราวเหล็กที่มีผ้าม่าน แม่ลืมตาขึ้นมามอง ก็พบเข้ากับผู้หญิงผมยาวคนหนึ่ง หน้าตาซีดเซียว กำลังมองมาทางแม่ แม่ตั้งสติได้ลุกขึ้นแล้วนอนตะแคงขวาแทน จู่ๆแม่ก็ได้กลิ่นเหม็นๆ คล้ายกับกลิ่นฟอร์มาลีน แม่ลืมตาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เห็นผู้หญิงคนเดิมนี่แหละ แต่ว่าหน้านั้นเปลี่ยนจากหน้าซีดเป็นหน้าเละๆ มาประจันอยู่ตรงหน้าแม่ แม่ตกใจมากทำอะไรไม่ถูก หลับตาลงอีกครั้ง ตั้งใจสวดมนต์ต่างๆนานา สักพักหนึ่งได้สติก็ลุกขึ้นมานั่ง แล้วแม่ก็นอนลงไปอีกครั้ง คราวนี้เปลี่ยนเป็นนอนตะแคงซ้าย หลับไปได้ประมาณสิบนาที ก็ได้ยินเสียงคนเดินบริเวณระเบียง คือเป็นการเดินแบบหลายคน น่าจะมีหลายคนกำลังเดินอยู่บริเวณระเบียง แม่ลืมตาขึ้น เหลือบมองไปเห็นผู้หญิงยืนอยู่นอกหน้าต่าง ครั้งนี้แม่ไม่นอนอีกแล้ว ตั้งสติลุกขึ้นมา แล้วแม่ก็นั่งหันหลัง ชนเข้ากับลิ้นชัก ขาที่นั่งห้อยอยู่นั้นก็ต้องยกขึ้นมาพาดกับเตียงที่หนูนอนอยู่ เนื่องจากมีอะไรบางอย่างพยายามจะคอยดึงคอยปัดขาแม่ที่ห้อยอยู่ด้านล่าง เหตุการณ์เป็นแบบนี้อยู่จนกระทั่งเช้า พอหนูตื่นมาแม่จึงเล่าเรื่องพวกนี้ให้ฟังทั้งหมด คงไม่ต้องถามว่า คืนต่อมาจะนอนอยู่ที่โรงพยาบาลอีกหรือไม่ เรื่องที่สอง ห้องนาฏศิลป์ เป็นเรื่องราวที่ส่งมาจากคุณซีซ่า เหตุการณ์ทั้งหมดเริ่มขึ้นในวันก่อนไปแข่งดนตรี พวกเราก็ต้องมาค้างคืนเพื่อซ้อมดึกที่โรงเรียน ผู้หญิงนั้นนอนกันที่ห้องนาฏศิลป์ ส่วนผู้ชายนอนห้องดนตรี ในระหว่างรอกินข้าวเย็นก็มีเพื่อนไปอาบน้ำบ้าง เดินไปเล่นรอบๆบริเวณโรงเรียนบ้าง หรือบางคนก็ออกไปซื้อขนมที่ร้านสะดวกซื้อบ้าง ในตอนนั้นจึงเหลือเพียงฉันเพียงคนเดียวที่นั่งอยู่ในห้องนาฏศิลป์ บริเวณรอบตัวนั้นเงียบสงัด ก็กำลังนั่งจัดกระเป๋าสักพัก อย่างที่รัดผมก็เกิดขาด จึงเดินไปรัดผมใหม่หน้ากระจก กระจกที่ว่าเป็นกระจกบานใหญ่สามบานติดกันเต็มกำแพงหนึ่งด้านของห้อง เมื่อฉันทำผมเสร็จก็ยืนมองเงาตัวเองสักพัก จึงพบว่าในกระจกมันมีอะไรแปลกๆ เนื่องจากตัวฉันยืนส่องกระจกตัวเองหน้ากระจกนั้นทำหน้านิ่ง แต่ว่าเงาในกระจก กลับยกยิ้มบริเวณมุมปากเล็กๆ ตอนแรกก็นึกว่าตาฝาด แต่ว่าเงานั้นก็ยังคงยิ้มไม่เปลี่ยน ฉันต้องค้างอีกทั้งสัปดาห์ จึงพยายามลืมเรื่องนี้ไป แต่ว่าในวันนั้นหลังจากซ้อมเสร็จประมาณสามทุ่ม ทุกคนก็เข้านอน ในระหว่างที่ฉันกำลังนอนรอเพื่อนที่ไปแปรงฟัน ก็เหลือบไปเห็นหัวโขนและก็ชฎาที่ครูเก็บเอาไว้หลังตู้ ฉับพลันนั้นก็นึกถึงเรื่องตอนเย็นบริเวณกระจก แต่ก็พยายามที่จะปล่อยผ่านไป พอทุกคนมาครบก็ปิดไฟ ทุกคนในห้องนั้นหลับสนิท มีเพียงฉันคนเดียวที่ยังคงนอนไม่หลับ เพราะว่าลึกๆแล้วก็ยังกลัวอยู่ดี แล้วในที่สุดตอนที่ฉันกำลังคล้อยหลับ ก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เสียงที่ว่าเป็นเสียงดังมาจากห้องดนตรีที่อยู่ใกล้ๆ แต่พอมองเวลามันห้าทุ่มกว่าแล้ว พวกห้องนู้นน่าจะหลับหมดแล้ว เสียงนั้นมันเป็นเสียงระนาดสดกำลังบรรเลงเพลงไปเรื่อยๆ ในช่วงแรกที่ได้ยินนั้น นอนฟังอยู่เสียงระนาดที่ดังก็รู้สึกอ่อนหวาน แต่ว่าหลังจากนั้นเสียงระนาดก็หนักขึ้นราวกับข้าศึกที่ประชิดเมือง พอฉันเหลือบตามองไปที่ประตูห้องที่มีกระจกใส ก็เห็นนางรำกำลังยืนร่ายรำอย่างดุดันอยู่หน้าห้อง สวมชฎาที่สวยงาม ใบหน้าเปรอะเปื้อนไปด้วยเลือด เหตุการณ์นี้ทำให้ฉันป่วยจนต้องกลับจากค่ายก่อนเพื่อนคนอื่นๆ เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณเจ้าของเรื่องทั้งสองเรื่อง โรงพยาบาลหลอน ห้องนาฏศิลป์ ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านรับฟังเพื่อความบันเทิงนะครับ โดยความขอบคุณจากผม ติตีเดอะช็อคและทีมงาน สำหรับคืนนี้ สวัสดีครับ
The Shock Story สนับสนุนโดยโฟบุนรัส เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เติมความเข้มให้กับชีวิต
Gonna kill you.